เคครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้เอาว่าวมาลองนะครับ วันนี้เอามาสามตัวเลยนะครับผมก็จะมีอ่าตัวเล็กนะครับร้อยเซนสองตัว แล้วก็เป็นปีกแหลมตัวหนึ่งนะครับ ตัวเล็กแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น ก้านหมากนะครับ อันนี้เทคเดียวนะครับยังไม่ได้แต่งนะครับผม แต่รู้สึกว่าอ่าเหมือน พอปีกมันอ่อนนะครับมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า มันเอาธนูไม่อยู่นะครับมันก็เลยจะจะนิ่งหน่อย เดี๋ยวผมจะแต่งสักนิดนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้มันส่ายสักหน่อยนะครับ อันนี้เหมือนมันจะ นิ่งๆหน่อย โอเคผมเดี๋ยวผมจับซัดเลยแล้วกัน ร้อยเซนนะครับตัวนี้ นี่ผมใส่ดินน้ำมันช่วยนิดหน่อยนะครับ คือว่าวมันค่อนข้างหนักเชือกนะครับผมได้ปล่อยไม่ไกลนะครับเดี๋ยวมันจะดึงว่าวเกินไปนะครับผมปล่อยใกล้ๆนะอันนี้เป็นเบอร์สามสิบนะเชือก เรียบร้อย โอเคครับผมก็หลังจากใส่ดินน้ำมันนะครับก็ ใส่ ใส่พอประมาณนะครับไม่ใส่แรงมาก ผมปล่อยใกล้มากนะครับเดี๋ยวนี้ ลมหมดแล้ว เหมือนจะยังกินซ้ายอยู่หน่อยนึงนะครับ โอเคครับผม ถือว่าสุดยอด ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นปีกอ่อนเกินนะ แต่พอลองมาวิ่งดูเออปีกมันโอเคนะ ธนูฟ้าผ่าลั่นดีครับอันนี้ โอเคเดี๋ยวผมเอาอีกตัวขึ้นแล้วกันนะครับเดี๋ยวกลัวลมมันหมดนะครับ ผมอันนี้ตัวที่สองนะครับลมจะหมดแล้วนะครับ ปล่อยยาวนะครับขนาดปล่อยยาวยังจะไม่ไม่อยู่ลมนะครับตอนนี้เนี่ยต้องต้องดึงช่วยนะครับกระตุกช่วย โอ้รันทดจริง แล้วคือตัวนี้เนี่ยใช้ลมเยอะกว่าตัวแรกด้วยนะ แล้วลมดันจะมาขาดอีกโอ้ แต่ถือว่าผ่านแล้วนะครับเหลือแค่ลมนะครับเห็นไหมร่วงแล้ว เนี่ยลมไม่มีแล้วนะตอนนี้ลมเงียบแล้วโอเคผมก็สวัสดีอีกรอบนึงนะครับก็วันนี้เนี่ยเอาว่าวมาวิ่งนะครับก็ วิ่งไปให้ดูแล้วนะครับสองตัวนะครับก็จะเป็นตัวสีชมพูกับตัวเขียวนะครับซึ่งตอนเนี้ย ลมหายแล้วนะครับ เห็นว่าวผมไปตั้งนู่นไหมอย่างไกลอ่ะ นู่นเลย ผมจะลองวิ่งดูสักตั้งนะครับเพราะว่าอยากลองดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่นานนะครับเพราะว่าลมมันไม่มีนะครับมันมีแค่ ช่วงแวบเดียวนะครับแต่ลมดีนะแวบนั้นน่ะคือตัวสีชมพูได้จังหวะลองนะครับ ถ้าผมเอามาตัวเดียวเนี่ยน่าจะได้ถ่ายคลิปอยู่นะครับแต่นี่คือผมเอามาสามตัวนะครับอยากลองสามตัวนะ ก็เลยแบบเสียเวลามัดเชือกเวลาอะไรเงี้ยลมมันก็เลยหมดไปก่อนนะครับก็เสียดายนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองก้านหมากให้ดูนะครับว่ามันจะ มันจะรอดไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเคครับผมลมมันไม่มีนะครับเดี๋ยวผมจะเอาว่าวลงให้ดูนะครับ ดังจัก โอเคผมก็คลิปนี้เนี่ย ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าลมไม่มีนะครับก็รอไปอีกก็คงไม่มีลมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ